สวัสดีครับ ผมนายกิตติพศ ไหมชูนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ทั้งอาจารย์และทางด้านมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ให้ผมนะครับได้มาเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่ให้ผมได้แสดงความสามารถและการแสดงศักยภาพที่ตนเองได้ศึกษาเรียนมาใช้ประโยชน์ในการแข่งขันในครั้งนี้ โดยวันนี้นะครับ ผมก็ได้มีการนำเสนอเมนูที่ชื่อว่า โดยเมนูของผม Pork Cordon Bleu and Chicken มัสมั่น in Puff Pastry Post with Potato Fondant and Sauce Orange Pineapple Mix Chocolate โดยผมมีแรงบันดาลใจในการจัดทำอาหารในครั้งนี้ โดยผมเป็นคนใต้นะครับผมชอบกินแกงมัสมั่นมาก และมัสมั่นยังเป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้ผมไม่มีวันลืมครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ พ่อกับแม่ผมนะครับ ท่านได้เลิกกันนะครับ แต่ว่าผมพี่ชายพี่สาวได้อยู่กับแม่นะครับ วันนั้นนะครับ เป็นวันที่แม่ทำมัสมั่นได้อร่อยมาก แม่ท่านแกงแบบหอมมาก รสชาตินั้นผมยังจำได้จนถึงวันนี้ แม่ของผมท่านได้ทำอาหารที่ชื่อว่ามัสมั่นมาให้พวกผม3คนกิน แต่ท่านไม่ได้พูดอะไร กินกันอย่างสนุกในตอนค่ำคืนนั้น หลังจากนั้นเช้าขึ้นมาแม่ผมพาผมไปอยู่ที่วัดอยู่กับอาของผม ผมก็คงคิดว่าเดี๋ยวแม่ของผมคงจะกลับมาหาผม อยู่ไป2วันแม่ก็ยังไม่มา อยู่ไป3วันแม่ก็ยังไม่มา ผมก็รอคอยแม่กับพี่ชายของผมอยู่2คนทุกๆวัน หลังจากนั้นได้มีพระอาจารย์คนหนึ่งท่านได้นำมัสมั่นมาให้ผมกับพี่ชายกิน ผมก็เลยคุยกับพี่ชายว่าพี่เนี่ยมันเหมือนที่แม่เราทำเลยนะ รสชาติมันอร่อยมากเลย เราคิดถึงแม่มาก เราอยากจะเจอแม่ แต่แม่ตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับแม่นะครับผม แต่ว่ารสชาติวันนั้นมันยังจำถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อมานะครับ Pork Cordon Bleu Pork Cordon Bleu เป็นเมนูที่ผมชอบกินนะครับ เพราะมันมีชีสและมีแฮม อย่างนั้นอ่ะ ผมก็เลยคิดว่า Pork Cordon Bleu คงเป็นส่วนหนึ่งของจานอาหารที่ดีเลย เนื่องจากอาจารย์นะครับ ท่านได้สอนในรายวิชาว่าPork Cordon Bleu เนี่ย ม มีความกรอบอร่อย นะ ผมก็เลย เรียนกับท่านมาเรื่องของการทำอาหาร pork cordon bleu นะครับ ผมก็ทำมา พอทำมาแล้วผมก็ลองชิมมันก็คืออร่อยมาก นะครับ ผมก็เลยนำ pork cordon bleu เนี่ยครับมาประดับบนจานใบนี้ แต่ ที่มีแตกต่างก็คือผมได้นำไส้ของผักขม และผสมกับครีมและถั่วยัดเข้าไปด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับ ซอสของผมได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์ท่านสอนดีมาก จนทำให้ผมแบบ ตื้นคือชอบที่จะทำอาหารนะครับ ก็คือซอส orange sauce ซอสตัวนั้นอาจารย์บอกว่ามันจะมีความเปรี้ยวและมีความหวาน โดยจะนำด้วยเปรี้ยวมากกว่า ซึ่งจะทานกับเป็ด ผมก็เลยเอะสนใจว่าถ้าทานในเป็ดอย่างเดียว มันจะได้เหรอ ทำไมไม่ทานกับอย่างอื่นมั่ง ผมก็เลยนอนคิดอยู่หลายคืนว่า orange sauce หากเรานำพายแอปเปิลกับช็อกโกแลต มาผสมกันมันจะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้ผมได้มีการซ้อมมาหนึ่งครั้งแล้ว ซึ่งผมก็นำมา mix ด้วยกัน ซึ่งรสชาติมันดีมากครับ เมื่อกินกับ pork cordon bleu ที่กรอบแล้วก็มีความมันของผักขมผสมกับชีสและแฮม รสชาติคือ มันดีครับ ผมก็เลยได้มาประดับบนจานใบนี้ ต่อมานะครับ ผม ก็ขอขอบคุณ ทั้งอาจารย์และทางมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาส ในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ผมต้องขอบพระคุณอย่างยิ่ง ที่ให้ผมได้มาแสดงเรื่องราว และ แสดงความกล้าหาญศักยภาพที่ตนเองได้เรียนมา มาทำอาหารมาแข่งขัน รายอาหารในครั้งนี้ ผมก็ขอบคุณมากครับ หลังจากนี้ไป ผมขอให้คณะกรรมการ ทุกท่านนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำส้มมาหั่นนะครับ
เอาชมพู่มาทำเองนี้นะแต่ทำให้ดูอันนึงนะอันนี้คือส่วนนี้เป็นกระดูกใช่ไหม เดี๋ยวให้กายทำข้างหน้า
หลังจากนั้นนำส้มที่เราหั่นแล้วนะครับ มา
แล้วเอา
เอาเม็ดออกนะครับผม แล้วเราก็นำส้มนะครับ มาบีบคั้นเพื่อเอาน้ำไปทำซอสนะครับ
นี่
ขั้นตอนนี้นะครับเราก็นำส้มแล้วก็พายแอปเปิลนะครับมา ปั่นรวมกันนะครับเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับโดยเราจะใส่
ตอนนี้เราได้เนื้อเนี้ย
น้ำส้ม
เหมาะสำหรับการทำเบอร์เกอร์เยอะด้วย
และพายแอปเปิลนะครับ
นะ
กับน้ำผึ้งนะครับผสมเข้ากันครับ
เบอร์เกอร์
ต่อมานะครับเราก็นำน้ำตาลนะครับมาจุดตั้งไฟนะครับเพื่อให้เป็นคาราเมลนะครับเพื่อให้มันเปลี่ยนสีนะครับผม
60ป่ะ60ได้เลยป่ะ
ขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อน้ำตาลนะครับเป็นคาราเมลเรียบร้อยให้เรานำ orange กับพายแอปเปิลนะครับไปผสมรวมกันหลังจากนั้นนะครับก็ใส่โรสแมรี่และกระเทียมลงไป นะครับผมเพื่อสร้างให้เกิดความหอมนะครับ และเติมน้ำสต๊อกไก่ลงหลังจากนั้นเมื่อเคี่ยวซอสได้ที่นะครับเราก็นำซอส ที่ได้นะครับมากรองอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อกรองเสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟนะครับแล้วก็ใส่น้ำซอสที่เราได้ ผ่านการกรองมานะครับใส่ไป1ครั้งนะครับเพื่อนำไปเคี่ยว หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่เหล้าแกเมเนียนะครับลงไปนะครับผมแล้วก็ตั้งให้เดือดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แอลกอฮอล์หายไปนะครับ จากนั้นเมื่อแอลกอฮอล์หายลงไปเราก็ใส่ช็อกโกแลตตามลงไปได้เลยครับ
คือเราไม่มีสูตรตัว
โดยเราจะปรุงเกลืออโรมาตแล้วก็พริกไทยนะครับผมหลังจากนั้นให้เราก็ชิมดูนะครับรสชาติจะออกเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็จะมีความมันของช็อกโกแลตนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับเราก็ทำ potato fondant นะครับแล้วก็นำ potato นะครับมาปอกเปลือกนะครับผม และทำมัสมั่นครับ หลังจากนั้น เราก็นำ potato นะครับไปต้มในน้ำสต๊อกไก่ครับ ขั้นตอนต่อมาคือการทำมัสมั่นไก่นะครับผมโดยเราจะนำหัวกะทินะครับไปเคี่ยวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ พริกแกงมัสมั่นลงไปได้เลยครับผม เมื่อเรานำเครื่องแกงมัสมั่นลงไปแล้วนะครับเราก็จะคนเคี่ยวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นให้เราใส่ใบกระวานและเม็ดกระวานลงไปนะครับผมเพื่อสร้างความหอมให้กับมัสมั่นของเรานะครับ เมื่อกะทิเดือดได้ที่นะครับ เราก็นำไก่ของเราที่เลาะออกจากกระดูกมานะครับผมนำมาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณนึงนะครับ โดยเราจะใช้นมจืดนะครับ แทนหางกะทิลงไปนะครับผม เพื่อให้เกิดความมันและความละมุนของรสชาติของมัสมั่นนะครับ ต่อมาเราก็ทำ pork cordon bleu นะครับ เราก็นำ pork cordon bleu ไป deep fry ไว้ในน้ำที่มีใส่เกลือไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำหมูนะครับ หรือ pork นะครับ มาทุบนะครับ ให้มันแบะออก ให้มันยืดออกนะครับผม ระหว่างรอนะครับ เราก็จะมาปรุงมัสมั่นกันครับ โดยมีเกลือ มีน้ำตาลปี๊บ มีมะขาม และมีผงอโรมาตนะครับ ในการปรุงในครั้งนี้ใส่มันฝรั่งนะครับ
ต่อมานะครับเราก็จะ
โพเตโต้นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็เราจะใส่ถั่วหิมพานต์ลงไปนะครับผม โดยถั่วหิมพานต์นี้ครับ มาจากภาคใต้นะครับ ที่เราได้จัดส่งโดยตรงครับ ระหว่างที่นั้นนะครับ เราก็จะผัดไส้ของ pork cordon bleu นะครับผม โดยเราจะละลายเนยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่หอมลงไปผัดให้ หอมใหญ่นะครับ ลงไปผัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ ผักขมลงไป ผัด และตามด้วยถั่วหิมพานต์นะครับ ตามด้วย ครีมนะครับ แล้วก็เราก็จะปรุงด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็อโรมาตนะครับ เพื่อให้ ผักขมของเรานะครับ มีรสชาตินะครับผม เมื่อเราทำไส้เสร็จนะครับ เราก็ จะตั้งไส้ทิ้งไว้นะครับ หลังนั้นเราก็มาทำ pork cordon bleu นะครับ โดยเราจะ นำหมูนะครับ แล้วก็นำ แฮมนะครับ แล้วก็ประคบด้วยชีส1ครั้งนะครับ1แผ่นนะครับ แล้วก็เราก็จะนำ
มันเยอะไปป่ะ
ผักขมนะครับ ตามลงไปนะครับ
อ๋อนี่ว่าง
หลังจากนั้นเราก็จะม้วนครับผม เมื่อเราม้วนเสร็จแล้วนะครับ
ข้างแห้งข้างหนึ่ง
เราก็นำ pork cordon bleu นะครับ
ก็
ไปคลุกกับแป้งแล้วก็ไปคลุกกับไข่
ใช้ข้างเปียกข้างหนึ่ง
หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังครับผม เมื่อเราคลุกเสร็จนะครับ เราก็นำไปทอดนะครับ ในอุณหภูมิที่ 180 องศานะครับผม หลังนั้นนะครับ เราก็จะมา ต่อมานะครับ เราก็จะมาบดผักพาสลีย์นะครับผม โดยนำมาแปะตรงหน้าของมัสมั่นนะครับ แล้วก็ทาด้วยไข่ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับนำไปใส่เตาอบในอุณหภูมิที่ 180 องศา 15 นาทีนะครับ ระหว่างรอนะครับผม เราก็มาต้มผักนะครับ แล้วก็ นำไปใส่ในน้ำเย็นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมา cooking นะครับ หรือว่าซอเต้ผักนะครับผม และก็ได้นำ potato fondant ไปอบนะครับผมเพื่อให้มีสีจากนั้นเราก็นำซอสนะครับใส่ เนยนะครับเพื่อให้มีความมันวาวแล้วก็นำจานนะครับไปอุ่น ในความร้อนนะครับและหลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งจานนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของจานอาหารของผมครับ
และนี่ก็คือ pork cordon bleu and chicken มัสมั่น in puff pastry pork with potato fondant and sauce orange pineapple with chocolate ครับ